อ่าเฮือนครัวเจ้าอยู่นี่บ่ เออ หมอยังสานี่แกงยังนี่ ฮะ หมอเข่าหุงข้าวหั่นบ่ อืมยังคือมีหมดตอมได้นี่ อืม หุงข้าว อ่า มุดได้เออหุงหุงคู่มือบ่
บางมื้อหุง
อืม กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนกะมาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้กะมาหาทางสาวหมู่เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะอยู่บอน ตุบน้อยเพิ่นนี่แหละสาวบัวก็ยังบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ มื้อก่อนกะสาวบัวกะถ่ายอยู่เบิ่งอา เพื่อนของเอื้อยเพิ่น หรือว่าตูบของเอื้อยเพิ่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เมื่อมามื้อวานนี่ก็บ่เจอเพิ่นเพราะว่าเพิ่นนี่ก็ไปบอนดินใหม่พู้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปอ่าเก็บกวาดทางสาวโมเพิ่น ก็มื้อนี้ก็เลยมีโอกาส สาวบัวก็แวะมาหาทางสาวโมเพิ่นอีกเทื่อนึง อ่ามายินดีนำสาวโมกับแม่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปจังใดก็เข้าไปทักทายโอ้ลมกับทางสาวโมเพิ่น จักเล็กจักหน่อยจังกลับเนาะทางสาวบัวก็เดี๋ยวจังใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเข้าไปหาทางสาวโมเพิ่นก่อน อืม อ่าเฮ็ดหยังเด้ สบายดี อ่าเฮือนครัวเจ้าอยู่นี่บ่ เออ หมอยังสานี่แกงยังนี่ ฮะ หมอเข่าหุงข้าวหั่นบ่ อืมยังคือมีหมดตอมได้นี่ อืม หุงข้าว อ่า มุดได้ เออหุงหุงคู่มือบ่
บางมื้อหุง
อืม นี่ นี่ไม้ก่อน <laughs> กดเบิ่งตกเด้อลูกกะ อ่า จะเอ จะเอจะเอจะเอ เฮ็ดหยังน่ะอยากกินน้ำบ่ อ่าปล่อยเพิ่นคานแบบนี้เลย อืม ไผเฮ็ดให้นี่
ทางลุงจากับสละ
เออ แต่คุณยายเพิ่นช่วยเขามาบ่นี่
โดย
อืมพอได้ขังในแอม เฮ็ดแต่ลนนะบ่สามู
เราก็เฮ็ดหว่างเดือนแล้วเด้
เออ ตะกี้เจ้านอนอยู่ไสซะ
นอนอยู่ลุ่ม เรือนตัวมีกกเสา
อืมมันนี่ไผนอนซะอยู่รุมพุ
ม้างมาเลยเด้
เออตะกี้เจ้ามาแล้วบ่มีไผนอนหันเจ้าก็เลยไปนอนหัน
มีเอื้อยเด้อยู่นั่นน่ะ
เออ เอื้อเจ้านอนใช่ซะ
ฮะมันมีห้องเด้
เออ มันนี่เจ้าย้ายขึ้นมาพี่ อืมผุนผุนหน่อยจ้ะ ค่ะปูบอนเจ้าบ่ปูให้เพิ่นให้เนาะ ยันว่าเพิ่นคันหกคันคาย อ่าป้าพระชื่อมันเผามานะ
ซื้อเมียนขาย
ชื่อชื่อเจ้าสิไปขาย
โดย
ขายช่วงไหนนะ
มื้ออื่น
มื้ออื่นมื้อนี้สิมัดไว้ก่อน เจ้าหากระชื่อมาเช้านี้บ่
โดย
เออ
ถ้าอันนั้นถ้าห่อส้ม
ถ้าห่อชม เจ้าสั่งห่อชม
บ่ให้แม่เฮ็ดห่อส้มให้
อืมห่อชมยังอะนะ
ห่อส้มหมู
เออเจ้าชื่อซีนหมูมาแหละก็ให้แม่เฮ็ดให้
โดย
อืม อ่ะปูน้อยอ่ะอ่ะเอา กระปาดให้ปูน้อยเนี่ยกระต้มขนม ว้ามันเผาบ่ ถุงเท่าไรนี่
หกสิบห้า
หกสิบห้า
โดย
เออแต่บัดนี้เจ้าสิไปขายจุกเท่าไรบัดนี้
จุกสิบพัน
จุกสิบพัน สองอย่างบ่สิไปขาย
โดย เพราะว่า
อืม
เงินก็ซื้อกกเสาหมดแล้ว
ชื่อเอ่อ
ซื้อเสาเสาหัว
ชาวเพื่อน ชาวหัว อืม ชื่อดินอยู่ดินไม้เห็นบ่
โดย
เป็นดินปูนบ่
บ่เสาใหม่แหละ
ชาวไม้ เอ่อ อ้อมอีก อืม เป็นเงินผู้ใหญ่เพิ่นมอบให้ให้เจ้าไปชื่อ ชาวมาอ้อม
โดย
อืมทั้งน้องเตี้ยเพิ่นได้ซะ อ้อมบ่
หมู
เออเพิ่นยังบ่ได้อ้อม แต่เจ้าสิอ้อมก่อน คือได้ยินข่าวข่าวว่า ไล่น้ำนะบ่
โดย
เจาะทางไหนนะบุญทางไหน
จอทางโน้นเด้
เออ เป็นจังไดผืดบ่ออกแห้งอยู่ <laughs> ไกลดอกเนาะ ปลูกผักปลูกหญ้าจังสบาย อยู่บนดินเฮา ค้าขาย ลูกใหญ่แล้วก็สบายดอกเพราะว่าตลาดตะดีก็ใกล้อยู่แถวนะ พอได้ขาย อืมฝุ่นเชื้อเจ้าคือมีแต่ขี้ฝุ่นแท้นะมอดบ่
โดย
มอดแบบเพิ่นเจาะแล้วคุลงมาเนาะ อืม น้ำกระตา เวลาเจ้าไปชักเชื้อผ้าได้จะไปชักอยู่ใช่นะ
อยู่หนอง
เออบัดน้ำใช่เจ้าได้สะ
ไปเอาอยู่ตลาดโลก
เออเอาเจ้า เอายังไปตักนะ
บ่มีล้อนี่แหละ
เออฮะ
เอารถซาเล้งไป
อืม
มื้อนี้ก็บ่ได้ไปตักมีชาวลาเอาน้ำมาให้แล้วเด้เพิ่น เพิ่นซื้อน้ำมาจ่ายมาแจกจ่ายแถวนี้เด้
เออได้ของเจ้าสิใช่ใช่ฉัน
อยู่พุ่นเด้
เออใช้ทาง
ทางหลัง
อืมแบบ ซื้อน้ำเป็นนั่น ทางแล้วก็มาแบ่งกัน
โดย
ผู้ละทางผู้ละทาง
โดย
<laughs> อืมกินข้าวกับยังมื้อนี่
ยังบ่มีแนวกิน
ยังบ่มีแนวกินเบิดแล้วบ่อันชิ้นแห้งเจ้าว่าตากไว้นะ
หมดแล้ว
<laughs> เออบัดลูกได้สากินยังนะผู้น่ะเช็ดขี้มูกเพิ่นนะ เออจิเก่าปากแล้วบ่ปูให้เราเนาะ ปูให้เพิ่นแล้วจังบ่คาย
พริกก็บ่ได้
ฮะ
พริกก็บ่ได้อะ
เป็นยังนะ
พริกขม
เออ ต้องหาอย่างห่มแล้วแข้งพลิก เจ็บคือผู้ชังเลย คอยไปคอยมาแล้วเห็นเนาะ <laughs> กินข้าวเจ้าเนาะเจ้าเนาะ
โดย
ข้าวเหนียวก็กินบ่
กิน
เออถ้าหุงก็คือมีแต่หุงใส่หม้อนี่ แม่นบ่ เอ
โดย
อ กินกับลูกเนาะ บ่เบิดล็อกเนาะกินฮอตรอบแรงผู้บ่นี่ อืมคือว่าถ้าเฮาบ่มีหม้อไฟฟ้าเนาะเฮาบ่มีพื้นมีไฟนั่นแหละเฮาก็หุงข้าวแบบ ธรรมชาติเอา ใครดอกเคยหุงอยู่ <laughs> ชื่อเอาข้าวเจ้าเนาะ อืม
เขาเจ้าแต่เพิ่นเอามาให้แต่ต้นน่ะพุ่นแหละแต่มื้อบ่ส่งเฮือพู้น
เออ เออเวลาเจ้าไปนี่เจ้าก็ล็อกประตูบ่
บ่มีบ่อนล็อก ว่ายังบ่ทันได้เจาะ
เออเอ้า เออ ต้องเจาะเอาได้เนาะ เจ้าอ้อมแอมให้แหละกะ ไหลเฮือนครัวนำ แต่เวลาผลฉาดเขามาตีเข้าไปทั้งเทิงผู้เล่น <laughs> นอนกลางค่ำกลางคืนกับบ่ได้คิดย่านบ่ บ่คิดย่านเนาะเพราะว่ามีเอื้อยใกล้อยู่เนาะ <laughs> เออ
ส่วนหลายเพิ่นบ่ได้สู่เฮ็ดหยัง มีแต่เพิ่นถาม
เออ
มีเทื่อหนึ่งเด้เรา
ใคร
เรานอนผู้เดียวแหละ เพิ่นมาหลอกเรา
ใครนะ
ก็พ่อผู้ตายน่ะ
เออ
เพิ่นมาถามเรา เพิ่นมาตำเรา
อืม
คือว่าวิญญาณออกไป
เออ
ตำเราทางหน้าทางหลัง
จะนอนกับไผนะ
มีหมู่กับผู้บ่าวมันแล้วก็ เรา
พันบ่เดียวนี่
บ่ได้ผ่าน
แต่กี้นอนอยู่ใช่นะ
นอนอยู่ในบ่อนทางข้าง
อ่า
อันนี้ น้ำสางเนี่ย ตอนน่ะเขาปลูกเรือนอยู่ในนั้นเด้
อืม
แล้วเรามานอนกลางคืน
แล้วบ่ได้เป็นหยังนะว่า
คันคน จิตอ่อนก็ ยันลุกแล่นเลย
อ่า
อันนี้เพิ่นตามเราเราก็นอนเฉย
อืม
หลังจากนั้นเพิ่นก็บ่กล้าเฮ็ดหยังใส่เราเลย
อืมอืม ลูกยังบ่ได้บ่ลูก
เราได้ผู้กกเด้
เอ
ผู้กกเราอยู่พู้น
อ เป็นได้ไปเยี่ยมอยู่บ่ลูกกกอะ ผู้หญิงผู้ชายผู้น่ะ
ผู้หญิง
เออผู้นี้เด้อค่ะ
ผู้หญิง
เออผู้หญิงทั้งสองเลย อยู่นำแม่บ่ผู้น่ะ
โดย
เออบ่ได้คิดฮอดเพิ่นบ่
คิดฮอด
ชื่อกระต้มขนมไปต้อนเพิ่นอยู่บ่
ซื้อไปอยู่ลางเทื่อก็เอาเงินให้
เออ เห็นไหมอยู่นำแม่ผู้น่ะเนาะได้จักปีเดียวเพิ่นผู้น่ะ
สี่ปีปลาย
สี่ปีปลาย
มันเข้าห้าปีแล้วบ่
เออ คนน่ะพ่อบ่
โดย
อืม พอเพิ่นบ่ได้มาส่งเงินส่งคำบ่ เงียบกิบคือกันเนาะ เป็นหยังมีแต่เฮาหาชงเพิ่นเพิ่นเฮียนอยู่ล่ะบ่ะ
ไป
ลูกเจ้าพุ่นน่ะ
บ่
บ่ได้เฮียนอีก เออคือบ่ให้เพิ่นเฮียน
อันน่ะ
ยังน้อยอยู่บ่
เราเรายังบ่อยากให้ไป
เออ
เพราะว่า ห้า ห้าปีบ่แล้วจั่งให้ไปบัดเดียว
อืมยังน้อยอยู่
เราก็อยากให้มันเรียนแหล้วแต่ว่าเราแบบบ่มีรถส่ง
อืม เอาเพิ่นใหญ่จักหน่อยก่อนค่ะ เพิ่นบ่ได้ให้บ่กลางค่ำกลางคืนนี่
บ่
<laughs> หุงข้าวคือใหม่แท้น่ะหรือว่าแบบนี้บ่
ไม่ใส่น้ำน้อย
อืม เอ้ยกัดปุด ยังบ่มีแขวเนาะ
เดี๋ยวจะอมเอาแหล้ว
อืม อมดินไข่ดอกอ่อนอยู่ ระวังแต่เพิ่นคาคอเพิ่นแหละ <laughs> ย่านเพิ่นคันคายกับปูว่านอนนะให้เพิ่น ทานอยู่ค่ะ นอนรอบเที่ยงอยู่ว่าเพิ่นกะ อืม
สิบสองโมงเลย
กินน้ำได้จ้ะไปกินอยู่ใช่นะ
บ่มีน้ำ
ชื่อเอาบ่ปกตินะ ชื่อเอาเป็นตุกเอา ขี่รถออกไปชื่อไปกับลูก
อือ อันน่ะเอาขี่รถเลือดไป
เออ ไปชื่อ ตุกหนึ่งก็
ทุกหนึ่งหาพันเจออยู่ปั๊มน้ำมันเลย
บ่เบิดง่ายดอกเนาะ กินสองคนกับลูกหนึ่ง คือสิได้โดนอยู่ดอก
เอาไปใส่กินโซ่ชาวละเอามาหายละ
อืม
กินตัวนั้น
นั่นก็น้ำกินบ่ซะ
มันได้
เอากินได้บ่ซะ
กินได้แต่สำหรับคนอื่นกินบ่ได้
เอาเจ้าคือกินเจ้าคือบ่ไปชื่อเอา
อืมบ่มีกระตุก
ต้มบ่
เบิดตก
อืม
น้ำสั่งอ่ะ
อันนั้นบ่เออ ต้มเอามันจังบ่เปื้อนปานใด จังขาแม่พญาติแน่
หมดแล้วเจาะ ฮะ
เพิ่นอยากลิ้น
หมดเจาะนะ
เพิ่นบ่อยาก มีแต่อยากลิ้น
นะ
เสื้อผ้าเจ้าก็เบิดเท่านี้บ่
โดย
อืม อยู่เพื่อนแม่เจ้าได้สับบ่ได้มีบ่
อืม เอามาหมดละ
เออ
ช่วงเก็บมีลายอยู่เราไปหาหลอกเก็บกระป๋องแล้วเราเก็บมานำตัวนั้นมันพอดีกับเราแล้วเราเก็บเอา
เออ
แต่มันขาดหมดบัดนี้ แล้วพวกเราก็จูดแน่
คือว่า คือว่าอะไรนุ่งหลายปีเนาะ เพิ่นจูดยังอะนะ
มันจูดเพื่ออยากจูด
แบบเก่าแล้วจูดทิ่มบ่
บ่แล้ว จูดเลย
เอ้า
ยังใหม่ๆก็ยังจูดเลย
ให้พิษกันบ่ อืม
อ่าเราก็อยากให้เราก็จูดเครื่องตัวเองพร้อมเราก็
จูดเครื่องไผน่ะ
จูดเครื่องเราเองนี่แหละ
เอ้า คือจูดบัดนี้
เขา เขามักจูดเครื่องเราแล้วเราก็จูดให้เขาเบิ่งบ่กล้าจูดบัด
เออก็บ่มีใส่แล้วบัดนี้ จูได้เอากลับคืนบ่ได้เลยเนาะ น้องหล่ะเนาะเออเฮาบ่มีเงินชื่อหยังกระเต็กกระตามเขาแล้วบ่มีใช้แล้ว ให้ดอกช่วงร้อนๆช่วงหนาวนี่แหละบ่มีใช้
ก็มีเสื้อตัวเดียวเสื้ออ้ายเราให้
เอออ้ายเจ้าอยู่ไสซะเดียน
เราเป็นรปภ
เออ
ก็แต่ละเทื่อค่ะมีแต่ไปขอเงินนำเลาแหละ
อืมเพิ่นให้เท่าไรบัดนี้
เทื่อก็เลาก็ให้ห้าสิบเทื่อก็สามสิบ ซาวพัน
อืม
เราก็มีภาระหลายเราก็
คือว่าแหละเนาะเพิ่นก็มีครอบครัวเพิ่นบ่
เราบ่มีเมีย
เออเราโสด
แต่แต่ไปขอเงินนำเพิ่นนั่นแหละ
เดือนเท่าไรนะเพิ่นเฮ็ดเวียก
สองล้าน เราก็บ่รู้
อืม
น้อยนักเราสิได้ไปขอเงินนำเพิ่น
<laughs> ค้าขายเอาบัดนี้ เออ ได้ยินบ่เอ้ย คุณคานไปได้ <laughs> ค้าขายเอาเนาะ ขอดุได้เพิ่นบ่ให้ ว่าแต่การใช้จ่ายของเพิ่นก็มี
ช่วงเราเกิดลูกก็เลาแหละเบิ่ง
อืมแม่ได้จ้ะ
ตอน แม่ตอนน่ะเรายังอยู่ในเมือง
เออ
เราก็ย่างไปหาเลาแหล้วตอนเราเจ็บท้อง
อืมเราอยู่ใกล้
ตื่นเช้ามาเราก็เบิกเงินให้
อืม
เบิกเงินให้ก็บ่แพ้ผัวอีก
ฉันแล้วเราจะบ่อยากให้
อื้อ แล้วก็เพิ่นน่ะมีแต่ไปซื้อยามัน
อืม เช้าบัดนี้ <laughs> ฝุ่นเขี้ยวยางกระติ้วเลย อดเอาเนาะสู้ต่อไป เฮ็ดได้ซะ ดูเกิดมาได้ หาเลี้ยงเพิ่นเนาะชามเพิ่นใหญ่ เพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นสิเลี้ยงเฮาต่อนี่ผู้นี้ได้นี่
โอ้ปวดขาเออก็
อืม จักโลได้เจ้า
บ่
บ่ได้สร้าง กินข้าวแซ่บอยู่บ่ อ่า
อ้อ
ดีถ้ามีรถถ้ามีถ้าบ่มีรถนี้ย่างเลยเนาะสิไปทางไหนก็ย่างสิไปดินไม้ก็ไกลครับ
ไปดินใหม่ มันบ่แดดก็พอย่างอยู่
ไปดินไม้เห็นบ่
โดย
ป้าบักไกลๆเห็นไหม
เอ้าขนาดเราย่างแต่นี้ไปฮอดแคมป์คลองเรายังย่างฮอด
ป้า ช่วงบุญช่วงเพื่อนบ่
ช่วงช่วงนั้นบ่มีลูกเราเด้ ตอนมีลูกเรานะเราบ่ย่างเพราะว่ามันแดด
เออ
ช่วงนั้นบ่มีลูกเราย่างไปผู้เดียว ยืมรถไผก็บ่กล้ายืมเด้
นั่นแหละไปเนาะ หือ
ว่าช่วงนั้นแล้วยืมยืมรถไผก็บ่กล้ายืม
แม่นรถกระเจ้าเนาะกระเจ้าขี่ไปเวียกกระเจ้าบอกเวียกให้เฮายืมได้ กระเจ้าก็ย้านรถกระเจ้าเพ
บางคนเขาก็ว่าย้านเราเอาไปขาย เอาว่าบ่นะ บ่ได้ให้เด้อกูย้านมึงเอาไปขาย เราก็เฮ็ดได้เว้าใส่เขาอีกเออมาสิเอาไปขายแนวว่ะ
อืมนั่นแหละก็เป็นกระเจ้าจังบ่ให้เจ้ายืม
แต่จริง แต่จริงเราก็บ่กล้าเฮ็ดดอกว่าย้อนเขาคืน เขาบ่ให้เราเราก็บ่เอา
อืม
เราก็
หาเงินเก็บชื่อเอาเอง
ตั้ง แต่ว่าหากจะ ว่าย้อนเขา
อืม เจ้าบ่ได้ไปเวียกงานเนาะกระเจ้าก็บ่ได้ให้ยืม ขี่ไปดินกระเจ้าก็บ่ให้ยืม
นี่แต่ว่าบ่าวแสนเพิ่นมอบเงินให้มื้อน่ะ
อืม
แต่ลุงจ๋าเราอยากขายรถแล้วเราก็เลยถามบ่ชวนบ่ชวนเราเอารถเด้อว่ะ เอาเอารถแล้วแล้วว่ะ เราก็จ่ายเงินแล้ว
อืม เพิ่นชอมรู้ว่าเพิ่นยังขาย
บ่ เพราะว่ารถบ่มีเบรกเอ้อ
เออบ่มีเบรกแต่ว่าเจ้าขี่ได้จ้ะ
เราค่อยขี่ไป
เออเจ้าบ่ได้ใช้บ่จ้ะ
ช่วงนั้นเราบ่ได้ใช้แต่ว่าตอนนี้มีแล้ว
อืม
ประเทศเพิ่นใช้ให้แล้ว
ว้าวเท่ อืม ไหวเนาะลงค่อยแน่นั่น เฮ็ดคือรถถีบบ่ได้เด้
อืม
คือรถถีบจักรยานบ่ได้เลยเนาะเอาตีนหะถูลงอะ <laughs> ใส่เป็นเบรกเนาะ หน้าแข้งเน่าเลยเนาะเอาเฮ็ดแบบนั้น รถจักร มันแฮงเด้ บ่ได้ไปดินใหม่บ่มื้อนี้
บ่ได้ไปบ่มีเงินซื้อน้ำมันใส่
อืม บ่มีเงินซื้อน้ำมันเอาบัตรเจ้าสิไปขายของเด้จ้ะ
อันน่ะยืมนำเอื้อยก่อน
ยืมน้ำเอื้อยก่อน ป้า ให้ว่าได้เงินนำผู้ใหญ่ ชื่อเบิดแล้วบ่ซะ
อันซื้อรักเสาหัวเด้เออรักเสาหัวเด้
เอ้าบ่ได้จงไว้แน่บ่ซะจากเด็กจากน้อย
ส่งเงินลงทุน
เออชื่อมันเผานำ เออ ซื้อเบิดคักแน่บ่ซะว่าเก็บไว้แน่
แล้วก็บ่ได้ซื้อหมดยังเหลือสามพัน
เออ
เงินอยู่ในกระเป๋าก็ยังเหลือเจ็ดสิบ
อยู่ใช้อะนะ
อยู่หั่น
เออ
ก็เงินโต ไปขายแหละ
อืม มื้ออื่นเนาะสิไปขาย ใช่อยู่ดอก ไปก็เอาผู้น้อยไปนำบ่
เอาไปนำ เพราะว่ามื้ออื่น
ปะไว้ก็บ่มีใครเอาเนาะน่ะมุดครบเพิ่นเด้อ
มื้ออื่นนี่
มุดหลายซับ
มื้ออื่นนี่แม่ก็เข้าในเมืองเพิ่นไปเวียกเพิ่นเดะ
อืม ไปแถวได้ปกติเจ้าไปนะ
แถวแคมป์ของ
อันไปขายนี่บ่
แล้วก็ แล้วก็แถวโรงหมอ
เออ
โดนโดนเข้าไปเทื่อหนึ่ง คันหมดไวก็เราก็บ่ได้ไปแถวแคมป์ของ
เออ จุกสิบพันเนาะ ฮอดโลบ่
อือ บ่
บ่ฮอด แล้วแต่เฮาจุกเอา กะว่าขายสิบพัน ห่อชมเด้ชาสิได้จักห่อนะห่อเท่าไรเจ้าขาย
ห่อห้าพัน
อืม ชื่อมาให้แม่เฮ็ดให้ ชื่อหมูจักโล
เอื้อยเลาซื้อให้
แล้วชื่อให้อีก และขายให้ได้บ่
บ่ เงินเรานี่ แต่ว่าเอื้อยนะเลาไปซื้อให้
เออ
เราเพิดเรารู้บ่อนซื้อเดะ เราเพิดบ่รู้บ่อนซื้อ
อืม ให้เพิ่นเฮ็ดให้ แล้วไปขาย พอได้ชื่ออันแผ่นเพิ่นให้ลูกเนาะ
โดย
อ่ะจังใดก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้เด้อ
โดย
มื้อนี้ก็มาดีใจนำได้ ว่าได้น้ำได้ <laughs> เบิ่งว่างผู้ได้จังไปดินใหม่เนาะ
โดย
อืม ไปก็ช่วงแรกๆก็ บ่พาไปเนาะไปบดๆผู้ ช่วงกาบาแดดอ่อนพูนพาลูกพาเต้าไป จังบ่ฮ้อนแหละ ถ้าว่าลูกเป็น เป็นไข้ขึ้นมาก็ลำบากอีก จังใดก็สู้ๆเด้อสาวหมูเด้อ
โดย
โดยอาจังใดก็สิได้กลับก่อนเด้อ
โดย
โดยอาสบายด
สีบายดี
จังใดก็สู้ๆเนาะเป็นกำลังใจให้
โดย
สู้ต่อไป ค้าขาย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้สาวบัวก็แวะมา หาทางสาวหมูเพิ่นพี่แหละอยู่ตูบน้อยเพิ่นนี่แหละเนาะ เพราะว่าอยู่กันสองคนกับลูกพ่อแม่พี่น้องเลย จังได้ก็เป็นกำลังใจให้ทางสาวหมูเพิ่นเด้อเนาะจังใดก็สู้ๆอ่าเพื่อลูกน้อย เป็นกำลังใจให้อ่าจังใดก็สาวบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ฝากติดตามสาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจ ถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดี